สวัสดีค่ะ ตอนเช้าตู่แบบนี้อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ชุดเป็นไง เอ๊ะ ไม่เหนื่อย ทำไมรู้ป่ะ มันสามารถที่จะยืดออกได้เว้ย แค่เราแบบกางมันออกมันจะยืดแล้วขยายตัวออกเองได้เลย เป็นผีกองกอย <laughs> กำลังนั่งคิดอยู่ว่าเดี๋ยววันที่14มิถุนาน้องมันจะเอ้ย4เดือนหน้า น้องมันจะแต่งงานใช่ปะ ไอ้น้องที่บ้านนู่นอะน้องชาย ลูกพี่ลูกน้องเป็นน้องของป้า ประมาณเนี้ย เป็นลูกของป้า <laughs> ลูกชายคนเล็ก ของบ้านนู้น ว่า จะดูสีเว้ยสีที่เป็นเหมือนแบบว่า กล่องอะอยากซื้ออะ มันมีแบบประมาณว่าไอ้ครั้งที่แล้วใช่ไหมตอนที่ฉันแบบ เริ่มรู้ตัวเองว่ามีทิพยโสตน้องมันหยิบกรงฮันเตอร์ไป แต่ฉันบอกนะว่าให้ไปเอากลับคืนมา ให้ไปเอาคืนมายกขึ้นรถไปขับรถมา บ้านนั้นเขามีรถกัน กับทุกคนแล้ว แบบซื้อใหม่นะ <laughs> นี่ฉันก็เลยคิดในใจว่าไอ้ตอนที่มันปฏิประมาณว่า ถ้ามีเงินน่ะ ถ้าฉันมีเงินน่ะ ฉันเดินไปเอามาให้ได้เลย ของใหม่ แกะกล่องแต่ต้องไม่หยิบของในบ้านฉันไป เพราะฉันถือว่า มันไม่ค่อยแบบ จะไม่เจริญอะ พูดง่ายๆอะ เพราะว่าบ้านนี้เขาปฏิบัติทั้งบ้านเลย หยิบของออกจากบ้านไม่ได้เลย ก็แล้วแต่นะ มันก็มีสันดานแบบ เป็นสันดานไปแล้วนะว่าเขาไม่ค่อยมีแบบว่าตังจะซื้อกินอะไรแบบเนี้ย มันไม่เชิงหรอกประมาณว่าบ้านของกันดารอะ ป้าไงบ้านกันดาร เดินไป100 กว่าเมตรไม่มีของขายเลย ก็เลยเฉยๆเลยเขาอยากกินอะไรก็ปล่อยเขา มันไม่มีอะไรกินอะ แต่เขาไม่ได้สนใจอะ <laughs> แบบกำลังคิดอยู่ไงว่าจะซื้อสีไปให้น้องสีอะแบบว่าเหมือนแทนเหมือนกับว่าอาจจะติดค้างน้องมันอาจจะคิดในใจว่ามันเสียดายมันอยากได้อะไรเงี้ยแม่มันมีเงินแม่มันก็อาจจะซื้อให้ได้นั่นแหละ แต่มันก็เปลืองเขาอะไรเงี้ยแต่มันก็จะไม่ติดค้างไงไอเราอะชอบน้อง น้องลูกคนโตเขาที่ติดแพทย์ตัวนั่นอะคนนั้นน่ะนิสัยดี เป็นลูกคนแรกของเขาอะ ก็ประมาณนี้แหละไม่ได้คิดว่าอะไรแต่ว่า ไอเราจะแบบว่าซื้อพวก เป็นเหมือนกับว่าให้เอาไปอวดถ้าเรามีลูกเราถ้าเรามีน้องเราจะทำแบบนั้นชอบให้มันเอาไปอวดชาวบ้านเขาว่ามีเงินไม่ใช่ปะ